สวัสดีค่ะ Asset Story วันนี้นะคะ เราพามาอยู่กันที่บ้านพูลวิลล่าชั้นเดียวค่ะ สไตล์โมเดิร์น ราคา สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท ทำเลดีบนพื้นที่เกือบครึ่งไร่ ได้พื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานจัดเต็ม ออกแบบเพื่อผู้อยู่อาศัย ใช้ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าอย่างถึงที่สุดนะคะ ใส่ใจใช้ของดีมีคุณภาพค่ะ จัดเต็มทุกระบบการทำงานภายในบ้านนะคะ และที่สำคัญทุกระบบการทำงานภายในบ้านสั่งผ่านมือถือได้ในเครื่องเดียวค่ะตั้งแต่ เจ เจ รีวิวบ้านมานะทุกคน เพิ่งจะเห็นบ้านหลังนี้แหละค่ะ ที่ให้ฟังก์ชันการใช้งานทุกระบบภายในบ้านแบบจัดเต็มแบบจุกๆขนาดนี้ค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วต้องดูกันจนจบคลิปแล้วนะคะ
บ้านในฝันบนทำเลที่ถูกใจ คุณเองก็มีได้ ด้วยบริการสั่งสร้างบ้านกับส.สัมฤทธิ์คอนสตรัคชั่นจำกัด หรือใครมีที่ดินแล้วอยากมีบ้านให้ส.สัมฤทธิ์เป็นผู้ช่วยดูแล ครบจบตั้งแต่แบบบ้านโมเดิร์นมินิมอล ผ่านการรับรองจากสถาปนิกและวิศวกร ควบคุมการก่อสร้างโดยทีมงานมากประสบการณ์ พร้อมรับประกันโครงสร้างทุกส่วน หมดกังวลเรื่องเอกสาร การยื่นกู้ธนาคาร ใบขออนุญาตต่างๆ ทางส.สัมฤทธิ์เขาก็มีทีมคอยช่วยดูแล ดำเนินการสินเชื่อให้ฟรี ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายฟรี ไม่มีประวัติทิ้งงาน อุ่นใจเมื่อมีผู้รู้อยู่ใกล้ ให้ส.สัมฤทธิ์เคียงข้างคุณตั้งแต่เริ่มต้น
บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลสันผีเสื้อค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เจ็ด นาทีจากศูนย์ราชการค่ะ แปด นาทีจากโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ แล้วก็ สิบสอง นาทีจากเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ สิบห้า นาทีนะคะจากนิมมานค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เราอยู่นะคะ คือโรงจอดรถเนาะ โรงจอดรถตรงนี้จะจอดได้ถึงสองคันนะคะ ประตูอัตโนมัติค่ะ garage door ค่ะ ที่เราจะเห็นตามแบบในซีรีส์ทางยุโรปออสเตรเลียกันนะคะเก๋มากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะมีทางเข้าบ้านถึงสองทางนะคะ ทางเข้าบ้านหลักจะอยู่ทางนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูทางเข้าบ้านตรงนี้ก่อนนะคะโรงจอดรถนะคะ ก็จะมีตำแหน่งปลั๊กไฟที่ที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือมีฝั่งนี้นะคะ หนึ่งจุด แล้วก็ทางนู้นอีกหนึ่งจุดค่ะ ไป ตรงนี้นะคะ เราจะพามาดูโซนที่แบบเป็นของเจ้าของบ้านก่อนละกันเนาะ ก็คือนี่เลย เราก็จะพบกับห้องเก็บของนะคะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็ยังเป็น free space กว้างๆ ตรงนี้กว้างมาก แล้วก็จะมีพวกเคาน์เตอร์ เราเตอร์ แล้วก็เป็นพวกแบบ service ไฟต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นทางเข้าที่แบบว่าเวลาเราไปซื้อของมาใช่ไหมเออหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะเข้ากันทางนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ปุ๊บลิงก์มาตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้องเก็บรองเท้านะคะ ตรงนี้เราก็จัดแจงตัวเองนะคะ จริงๆแอบมีกระจกตรงนี้ด้วย <laughs> นี่ ใส่มาให้เยอะมาก ใครรองเท้าเยอะก็ยัง built-in เพิ่มตรงนี้ได้อยู่นะคะ แอบเห็นแล้วนะคะ ระบบแอร์ของที่นี่ค่ะ วี อาร์ วี แอร์เดี๋ยวเราไปเมาส์กันข้างใน เห็นไหมคะว่าบ้านหลังนี้จัดเต็มระบบขนาดไหน ไป อ่ะ แอบให้ดูตรงนี้ อ่ะ สมมติเราเปลี่ยนรองเท้าหรือเก็บรองเท้าอะไรเรียบร้อยตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ นี่เราก็สามารถเข้าประตูด้านนี้ได้นะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นแบบ digital door lock นะคะ อ่า สะดวกสบายใช่ไหมคะ นี่หากเราซื้อของอะไรมาพลุงพลังก็เข้าทางนี้ไปได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพาเข้าอีกทางหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเราอยากจะพาไปดูทางเข้าหลักนะคะ หรือว่าเวลาใครไปใครมาก็ไปเข้าทางนู้นนะคะ นี่หรือหากสมมติเราจอดรถเสร็จปุ๊บแล้วเราไม่ได้อยากเข้าบ้านทางนู้นนะคะ เราก็มาเข้าทางตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ แต่ตรงนี้ก็มีประตูที่เชื่อมลงรถกับโซนในบ้านเรียบร้อยแล้วไปเลยไม่ให้เข้ารอบไปเข้าข้างหน้าค่ะทุกคน ไปค่ะ บ้านหลังนี้กว้างขวางจริงๆทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบบ้านเดี่ยวชั้นเดียวน่ะ ก็คือจึ้งก็คือแบบให้ของมาคุ้มค่าจริงๆค่ะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้นะคะ นี่เวลาใครมานะคะหรือว่าเวลาเราแบบสั่งของนะทุกคน เขาก็ต้องมาตรงนี้นะคะ ที่บ้านหลังนี้นะคะ ให้เป็นระบบวิดีโออินเตอร์คอมไว้ด้วยนะ ก็คือสมมุติเรากดตรงนี้ใช่ไหม เราแบบติ้งตึงอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยคนด้านในอะค่ะ ก็จะมีแบบเหมือนเป็นวิดีโออะแล้วก็คุยกับคนข้างนอกได้ เราแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูระบบข้างในนะคะ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไป อันนี้ก็เป็นล็อกปกติเลยนะคะ นี่ ไปแล้ว เข้ามาในบ้านกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็เห็นสวนสวยๆกันแล้วนะคะ สวยงามมาก ที่สำคัญก็คือเจเจชอบอย่างเงี้ย ชอบตรงที่ว่าเขาเลือกใช้ไอ้ช่องลมนะคะ แล้วก็เลือกใช้แบบเป็นระแนงไม้ลักษณะเนี้ย มันทำให้แบบว่าหนึ่งก็คือต้นไม้สวยงามอยู่ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราอะเวลากลับมาที่บ้านอะการที่เราได้เห็นสีเขียวแบบตรงนู้นที่ตรงนี้ที่อย่างเงี้ย มันได้ฮีลใจตัวเองก่อนที่เราจะเข้าไปพักผ่อนในบ้านนะคะ และที่สำคัญ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาเป็นสมาร์ทโฮมทั้งหลังเนาะ ระบบรดน้ำต้นไม้ก็เป็นระบบอัตโนมัติไปแล้วนะทุกคน บ้านหลังนี้เสร็จมาได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะ แล้วเห็นไหมคะทุกคน พิสูจน์กันได้เลยว่า ต้นไม้นะคะ สวยสดงดงามเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะ นี่ขนาดตอนนี้หน้าร้อนของเมืองไทยนะคะ ดูจากหน้าเจเจได้นะ เราจะพาเข้าบ้านกันจริงๆจังๆแล้วนะ ทาดา อุ้ย อยากให้ได้ยินเสียงอ่ะเธอ มันเป็นแบบ มันเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ประตูหน้าต่างที่นี่นะคะ ทุกจุดนะคะ เบ็ดเสร็จในบ้านหลังเนี้ยเป็นล้าน เพราะว่าที่นี่ใช้ Hot Temp ทั้งหลังนะคะ ใช่ ที่ที่เราเมากันไปเนาะ เนี่ย อยากให้ได้ยินเสียงมาก เสียงนุ่มแบบ นุ่มอะอะ แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คือล็อกแบบ ความปลอดภัยนี่คือที่สุดแล้วค่ะสำหรับ Hot Temp นะคะ ที่เรารีวิวไว้ตั้งแต่บ้านนาโอมินะ ไป โอ้ ลืมถอดรองเท้าค่ะทุกคน อ่า ทีนี้เราเข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ยังแบบมีพื้นที่ที่ ว่างๆอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ตรงนี้จริงๆเราสามารถใส่อาจจะเป็นเหมือนแบบ อ่า เบนช์ยาวๆตรงนี้เนาะ เพื่อที่เราจะได้นั่งนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนรองเท้าก็ทำได้นะคะ แบบอาจจะเป็นรองเท้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย สมมติเราขี้เกียจเข้าบ้านทางนู้นนะคะ เพราะว่าประตูทางเข้าทางนี้เป็นทางเข้าหลักเนาะ ไป นี่อันนี้ระบบอันนี้ที่เราให้ทุกคนดู เนี่ยทุกคน อันนี้คือเป็นระบบที่บ้านหลังนี้เขามีให้นะคะ ตอนนี้ก็คือเราลองกดกิ่งหน้าบ้านนะคะ น้องจะดังตรงเนี้ยทั้งหมด สิบห้า วิ ถ้า สิบห้า วิอ่ะ เราไม่รับสายจะพุ่งเข้ามาที่มือถือเราเลยค่ะ ไฮโซใช่ไหม นี่ สวัสดี อ้าว สวัสดี เอ้ย ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินครับ
ค่ะ อันนี้น้องตากล้องนะคะ น้องตากล้องท่านหนึ่งเป็นผู้ช่วยตากล้องอยู่นี่ วันนี้มารับบทบีบสคริปต์ ป้าเข้ามาเข้ามา ใช่ อันนี้เราก็บอกเขารอข้างนอกก็ได้ค่ะทุกคน แล้วเราก็ไปเปิดประตูให้เขาหรือว่าไปรับของอย่างเงี้ยนะคะ เก๋มาก อ่ะ วางสายไป ดีใช่ไหมคะ <laughs> เอาไป เราเข้ามาในบ้านกันแล้วนะทุกคน พอเราเข้ามาในบ้านปุ๊บ เราก็จะเจอ living area นะคะ โซนตรงนี้ก็คือแบบสูงมาก เพดานสูงถึง หก เมตรเลยนะคะ ที่สำคัญตรงนี้เขาเจาะช่องแสงธรรมชาติไว้ คือช่องแสงธรรมชาติประมาณเนี้ยหนึ่งนะคะ ช่วยประหยัดพลังงานด้วยที่สำคัญก็คือได้แสงที่กำลังดีไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะคะ สวยมาก เดี๋ยวจะใส่ฟู้ดเข้าไป อ่ะ ตรงนี้ก็คือมีโซฟาขนาดใหญ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะลิงก์กับโซน kitchen ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ไป ทางนู้นนะ จะเป็นห้องนอนแล้วนะคะ ทั้งหมดตรงนู้นจะมีห้องนอนสองห้อง แล้วก็ห้องนอนจะมีฝั่งนี้อีกหนึ่งห้องนะคะ ไปเราจะพาเข้ามาดูตรงนี้กันต่อนะคะ ตรงนี้ก็คือใส่โต๊ะขนาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยไว้แล้วนะคะ ที่นี่เขาจะแบบตกแต่งแบบเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวค่ะ จะ built-in ไม่เยอะนะ เพราะว่าหากใครสนใจบ้านหลังนี้จริงๆนะคะ ก็สามารถมาคุยกับเจ้าของคนที่ทำบ้านขายได้นะคะ ก็มาตกลงกันว่าจะใส่อะไรเพิ่มไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อผู้อยู่อาศัยจริงๆค่ะ ไป นี่เรามาโซนตรงนี้กันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น kitchen เลยนะคะ แล้วก็มี island อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ใหญ่มาก แล้วเขาแบบมีใส่เป็นเหมือนแบบว่าที่ชั้นวางของแบบข้างใต้อะเยอะมาก เราต้องหาเปิดไฟสักนิดนึงนะทุกคน <laughs> เราต้องหาเปิดไฟกันนิดนึงนะคะ อ่า โอเค อันนี้อยากให้ดูมากทุกคน เขาใส่มาให้หมดแล้วนะ เตาองเตาอบไมโครไมโครเวฟ อ่ะทุกคนอันนี้ อยากให้ดู hood แรงมาก ก็คือแบบว่าจะทำครัวแบบจริงจัง ควันเยอะๆ ครัวทงครัวไทยก็คือสามารถทำตรงนี้ได้เลย เพราะว่าน้องอ่ะแบบเพิ่มตรงนี้ได้อีก เพิ่มตรงนี้ได้อีก โอ้เลิศมาก จริงๆตรงนี้มันเป็นระบบแบบอย่างนี้ด้วยนะ แบบเราปาดไปปาดมา มันก็คือได้แล้วนะ สมมุติเราทำกับข้าวแล้วแบบมันมือเราเลอะแล้วเราไม่อยากสัมผัสอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ จริงๆตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาว่าใส่ใจนะทุกคน อย่างตรงเนี้ยก็คือคิดมาให้หมดแล้วอย่างนี้ ตรงเนี้ยก็คือแบบเก็บเกือบดีมาก ฮาเฟเล่นะคะทุกคน แล้วก็นี่ความเป็นทอเทมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ อ่ะ สมมุติเปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเราอยู่บ้านเฉยๆ อ่ะ น้องมีตรงนี้นะทุกคน เจ๋งไหม อันนี้เป็นมันเป็นแบบว่าวิธีทำให้ทำให้ลมนะคะ เวลาลมมันพัดเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเข้ามาทางตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าน้องมีมุงลวดตรงนี้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเวลาเราสายตาคนเรามองเข้าไปเงี้ย มันเป็นงานที่เรียบร้อยมาก แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้อะไรเข้าออกเงี้ย สมมติเราเปิดแอร์ใช่ไหมคะ เราก็ปิดตรงนี้ได้เลย นี่ เราก็จะเจอลักษณะประมาณนี้ค่ะ ทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงไอ้ตะแกรงตรงเนี้ยคล้ายๆมุงลวดตรงเนี้ยค่ะ สามารถถอดออกไปล้างได้นะคะ ไป มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะ ตรงนี้ก็คือตู้เย็นเครื่องใหญ่แล้วนะ โอเค นี่ที่เราเล่าให้ฟังนะคะ ว่าหากทุกคนเข้าทางตรง maid zone นะคะ มันก็จะมาลิงก์กับตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้า ตรงนี้นะคะ ซักอบในตัวแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถทำเป็นห้องนอน maid ได้นะคะทุกคน กว้างมาก แล้วดู โอ้ยทำดีนะ เออ เห็นแบบ เห็นความเป็นไปของบ้านแล้วก็คนเข้าออกของบ้านด้วยอะไรเงี้ย และที่สำคัญตรงนี้อีกแล้วเห็นไหมทุกคน เขาใส่ใจละเอียดมาก คิดมาให้คนอยู่อาศัยจริงๆอ่ะ อืม อันนี้คืออย่างตอนเนี้ยเรารีวิวอยู่อ่ะ เราก็ไม่ได้เปิดแอร์หรืออะไรนะคะ ก็คือเวลามีลมพัดอ่ะ มันก็จะเข้าจากฝั่งนี้ได้เลยจริงๆนะ ตรงนี้ก็สามารถใส่เตียงได้เลยนะคะ ก็สามารถพักผ่อนได้เลย ถ้าสมมติใครที่ไม่ทำตรงนี้เป็น maid zone นะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องนอนที่สี่เพิ่มขึ้นมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะดู maid zone กันนะ ตอนนี้ก็คือใส่ชั้นวางของไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเก็บของได้แบบเยอะมาก นี่ อยากให้ดู อุ๊ ระบบของทอเทมเขาแบบหลายชั้นจริงๆค่ะ เสียงก็คือนุ่มมาก นี่ ตรงตรงนี้นะคะ ก็คือลิงก์กับที่จอดรถนั่นเอง ไป เดี๋ยวพามาดูด้านหลังบ้านกันต่อนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้นะคะ ความเก๋ของทอเทมอีกแล้ว ตรงนี้เปิดก่อนนะ อ้าว อ๋อ ท่านี้ ฮาดา อันนี้ก็คือตอนนี้นะคะ ลมก็พัดเข้าออกในบ้าน สบายมากเลยค่ะ นี่แหละ อันนี้แหละแกความทอเทม คือเราไม่จำเป็นต้องแบบมีมุงลวดใช่ไหม เปิดประตูไป อ่ะมุงลวดอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม การโจรก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เออ เรื่องความปลอดภัย ทอเทมคือที่สุดแล้ว อ่า เรามาอยู่กันที่โซนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะเจอกับ วี อาร์ วี นะคะ ของไดกินนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบ วี อาร์ วี เป็นระบบแอร์ของที่บ้านนะคะ เป็นระบบศูนย์รวมกลางนั่นเองนะทุกคน หากใครที่เข้าใจระบบ วี อาร์ วี นะคะ แล้วก็สามารถย่อยความรู้ให้มันเป็นทริคเล็กๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจได้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกด้านล่างเลยนะคะ ไป ก็ตัวนี้นะคะที่ได้เจไปศึกษาหาข้อมูลมาก็คือช่วยลดพลังงานได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ช่วยประหยัดค่าแอร์นั่นเองนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันต่อเลยนะคะ บ้านหลังนี้ detail แน่นแบบแน่นอีกแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ clean มาก clean มากมาก มาค่ะ ต่อตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะพบกับห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของแขกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตู้ใช้วางของตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ก็คือมีอ่าช่องแสงธรรมชาติตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงนั้นก็เป็นทอเทมนะคะทุกคน นี่ แล้วก็นี่แหละ มีโถสุขภัณฑ์มีอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว อืม ก็คือตกแต่งที่นี่นะคะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เกือบครบนะคะ เกือบพร้อมอยู่ เพราะว่ามาคุยกันก่อน แหม เจ้าของบ้านคนต่อไปนะคะ มาคุยกันก่อนว่าอยากได้ตรงไหนอะไรเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ นั่นแหละ ก็จะได้พร้อมอยู่เลยนะคะ ไปค่ะ ติดกันกับตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนแรกแล้วนะคะทุกคน พอเข้ามาเราก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลย ใช่ นี่ ห้องน้ำกว้างมาก มี rain shower มีอะไรให้หมดแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็สามารถใส่เตียงแล้วก็นอนได้เลยนะคะ ด้านนี้ก็คือสามารถ take view สวนของเราได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สมมติ เรานอนนอนอยู่ โอ๊ย อยากลงสระว่ายน้ำ <laughs> ก็สามารถลงได้ค่ะทุกคน เราก็เปิดตรงนี้นะคะทุกคน อ๋อ น้องเปิดด้านนี้ก็ได้ นี่ นี่ แล้วก็ เทควิวสระได้เลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านมาจากฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะ คลีนมาก ด้านนี้นะคะก็จะมีเป็นห้องนอนอีกสองห้องนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันต่อก่อนนะคะ มา อันนี้ก็คล้ายๆกับห้องตรงนู้นนะคะ ก็สามารถพอเราใส่เตียงไปปุ๊บ ตรงนี้ก็คืออยู่ได้เลยนะคะ เนี่ยอยากให้ดู เดี๋ยวเราจะใส่ฟุตเข้าไปนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูว่า ถึงตรงเนี้ย ระบบเขาเป็นยังไง หรือว่าจะเปิดก็ได้ เสียงดีมาก อ่ะ เปิดอีกที ได้ยินเสียงนกด้วยทุกคน พอเราปิดเท่านั้นแหละ นี่ เงียบจริง นี่ ไปค่ะ เราพาไปดูในห้องน้ำกันต่อนะคะ ที่นี่จะมีห้องนอน ห้องนอนทุกห้องนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวแล้วนะคะ อ่า อันนี้เราแอบอยากให้ทุกคนดูเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาอะค่ะ ตรงระบบน้ำนะคะ เขาจะใส่เป็นน้ำผสมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นระบบ boiler เนาะ ก็คือเป็นร้อนเย็นตอนคะ ตรงนี้ได้เลย เนี่ย เนี่ย ทุกห้องไปแล้ว ใช่ รวมถึงตัวนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็ใส่ละ ก็ไม่เปิดเนาะทุกคน เดี๋ยวเปียก <laughs> อ่า ก็เป็นเนี่ยค่ะ hot water cold water เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ เราก็จะไม่มีแบบเห็นเป็นเครื่องทำน้ำร้อนอย่างเงี้ย เครื่องทำน้ำอุ่นแบบ ให้รกหูรกตาเรานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ จริงๆบ้านหลังนี้เขาเช็คฮวงจุ้ยมาแล้วนะเนี่ย ไปค่ะ นี่ เข้ามาตรงนี้ก็คือยังมีสเปซว่างๆอยู่นะคะ ว่าง แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นอ่าห้องที่มีแค่โถเลยนะคะ ใช่ เพราะว่าเรามีห้องอาบน้ำอีกโซนหนึ่งนะคะทุกคน นะคะ ว้าว เรามาตรงนี้นะคะ เราก็จะพบกับอ่างอาบน้ำค่ะ นี่ฟินมาก ชิลๆได้เลยนะคะ ตรงนี้อยากเทควิวสระว่ายน้ำก็สามารถทำได้ค่ะ หรือว่าเราต้องการแบบว่าความเป็นส่วนตัว เราก็สามารถปิดม่านได้นะคะ ตรงนี้ ใช่ ชุบๆอ่ะ ตรงฝั่งนี้ก็ปิดได้นะทุกคน อันนี้ก็ปิดม่านได้ ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นที่อาบน้ำใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใหญ่ เออชอบที่เขาเลือกกระเบื้องด้วยอะ ดีเทลดีมากเลยค่ะ ดูแพงไปหมดเลยค่ะ การเจาะช่องเก็บรายละเอียดนี่แอบให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ กระจกตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเชื่อมบลูทูธนะคะ แล้วก็เปิดเพลงฟังได้ด้วยนะทุกคน ตรงเนี้ย เจ๋งมากเลยเนี่ย แล้วก็เขาก็มีเวลาตรงนี้บอก อันนี้คือ ดีมาก อยากมีไว้ที่บ้านสักอันนะคะ อันนี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อเลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเตียงนะคะ หากเอามาเตียงมาใส่ปุ๊บก็คือเต็มแล้วสามารถอยู่ได้จริงจัง เอาทีวีใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาใส่เป็นตู้เสื้อผ้าไว้แล้วนะคะ อยากใส่อะไรก็คือสามารถใส่ได้อีกนะคะ หรือว่าตู้ตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถเลื่อนได้อยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้แบบ built-in เข้าไปนะคะ แต่คืองานเนี้ยบจริง ยอม เสียงปิดนี่คือแบบ soft close ไปเลย อ่า ตรงนี้ก็คือเป็นวิวสระว่ายน้ำอีกแล้วนะทุกคน ถ้าเราเปิดตรงนี้ <sighs> ลมก็พัดผ่านได้แล้วค่ะ เออ ลมดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำอยู่ข้างๆแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพามาอยู่ตรงนี้นะทุกคน ไป เราจะพามาออกจากฝั่งนี้กันนะ มาตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงสระว่ายน้ำของเราแล้วนะคะ ระบบของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นเจ็ตสปาจากุชชี่ค่ะทุกคนสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ ขนาดสี่คูณสิบ เมตรเลยนะคะว่ายน้ำกันแบบจริงจังได้เลย เป็นระบบน้ำเกลือด้วยค่ะ ที่สำคัญระบบเจ็ตสปาจากุชชี่นะคะ จะช่วยทำให้ โลหิตในร่างกายเรานะคะ ไหลเวียนดีนะคะทำให้เราผ่อนคลายนะคะ ที่สำคัญน้องตรงนี้นะคะ จะทำให้เรานะคะ fulfill เติมเต็มบรรยากาศตรงนี้ให้มันสมบูรณ์นะคะ เรายังเหลือระบบที่เรายังไม่ได้พูดเข้าไปให้ทุกคนนะคะ และที่สำคัญเราจะสรุปให้ด้วยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับใครค่ะ ตามกันไปดูที่คลิปสรุปกันเลยนะคะ ก่อนไปสรุปท้ายคลิปนะคะ คลิปนี้ detail แน่นอีกแล้ว ยังไงเจเจก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจเจและทีมงานกันด้วยนะคะ ไป เราไม่พูดทำทำเพลงแล้วค่ะ เราไปสรุปกันเลยแบบอย่างรวดเร็วนะคะ ตั้งแต่หน้าบ้าน อ่า บอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือใช้สมาร์ทโฮมทั้งหลังนะคะ กดสั่งงานได้ผ่านมือถือในเครื่องเดียวได้เลยนะคะ สมมติเราขับรถอยู่ข้างนอกใช่ไหม เราจะเข้าบ้านละ โอ้โห วันนี้อากาศร้อนมากเลย สี่สิบ องศา ขอเปิดแอร์ห้อง living area ก่อนเลย อ่ะ แล้วก็กดสั่งการเปิดได้เลยนะคะ พอเรามาถึงบ้าน เราก็จะได้อยู่ในบ้านเย็นๆเลยนะคะ สองนะคะ ประตูอัตโนมัตินะคะ garage door ค่ะ ก็คือเป็นสไตล์ยุโรปเลยนะคะ เปิดปิดอย่างนี้ขึ้นลงอัตโนมัติได้เลยนะคะ มาต่อมานะคะ ตรงกิ่งหน้าบ้านค่ะ มีระบบวิดีโออินเตอร์คอมนะคะ พอเราเข้ามาในบ้านนะคะ เราเริ่มเจอประตูแล้วใช่ไหมทุกคน ประตูทุกจุดในบ้านนะคะ ล้านบวกๆนะคะทุกคน มาจากทอเทมนะคะทุกคน ซึ่งทอเทมนะคะ อัน อันเนี้ยเราเพิ่งมาเจอประโยชน์ของน้องอีกทีหนึ่งตอนที่เรารีวิวบ้านเนี่ยจบละ ก็คือเราอะที่เราคิดเนาะก็คือบ้านหลังเนี้ยมันปิดไว้นานแล้วนะ ตั้งแต่บ้านเสร็จประมาณ สองสาม เดือนนะคะ ก็คือปิดได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดมีใครมาดูบ้านก็คือเปิดบ้านดูเงี้ยนะคะ อย่างเจเจมารีวิวบ้านอย่างเงี้ย ก็คือพี่เขาอะก็แทบไม่ได้มาดูแลบ้านเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่การที่มีทอเทมนะคะ ตรงที่มีช่องตรงนั้นน่ะ เขาจะเขียนคำแนะนำไว้เลยว่าเปิดไว้ตลอดเวลาเนี่ย เพราะว่ามันช่วยในการเรื่องระบายความร้อนภายในบ้านค่ะ จะทำให้บ้านเรานะคะ สวยสดงดงามไปอีกนานนะคะ นี่ อันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อย่างเจเจมาวันนี้ปุ๊บอะ ก็คือเฮ้ยบ้านมันไม่ได้ร้อนนะ มันไม่ได้ร้อนทั้งข้างนอก แล้วก็ข้างในอะมันเหมือนแบบมันมีอากาศถ่ายเทตลอดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ แล้วก็ ที่ดูดูกันที่บ้านนะคะ ก็คือเราจะไม่เห็นแอร์นะคะ ออกมาลกตาลกใจเราเลยใช่ไหมคะ ที่นี่นะคะเป็นระบบ แอร์ วี อาร์ วี ของ Daikin นะคะ เป็นศูนย์รวมศูนย์กลางนะคะ ความดีของน้องก็คือช่วยลดพลังงานนั่นเองนะทุกคนใช่แล้วก็ที่สำคัญทำให้อุณหภูมิแต่ละจุดอะมันคงที่อะไรอย่างเงี้ยอืมดีมากเลยนะมาแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะทุกคนเป็นบ้านระบบแรงดันบวกนะคะหรือว่า positive pressure นะคะ positive pressure คืออะไรระบบ positive pressure นะคะคือระบบที่ภายในบ้านนะคะเป็นแรงดันบวกนั่นเองนะคะระบบนี้ทำงานโดยการที่กรองนะคะอาอากาศภายนอกนะคะผ่านเครื่องกรองนะคะแล้วก็เข้ามาภายในบ้านนะคะแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆเป็นอากาศถ่ายเทเป็นการเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาภายในเรื่อยๆนะคะจะทำให้ภายในมีแรงดันเพิ่มขึ้นจนมากกว่าแรงแรงดันภายในภายนอกนะคะทำให้ฝุ่นด้านนอกเข้ามาด้านในไม่ได้นั่นเองนอกจากเราจะมีบ้านที่ปลอดฝุ่นแล้วระบบนี้ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในห้องลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เรามีอากาศดีบริสุทธิ์ได้หายใจสบายทั้งหลัง หมดปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลยนะคะ สระว่ายน้ำเนาะสระว่ายน้ำเราก็คือเป็นระบบน้ำเกลือนะคะสี่คูณสิบ เมตร มีเจสปาจากุชิด้วยมาต่อไปนะคะน่าจะเป็นระบบสุดท้ายแล้วที่บ้านหลังนี้ให้ความสำคัญนะคะก็คือความเย็นนั่นเองหากโครงสร้างบ้านหลังนี้ไม่ดีนะทุกคนเราจะไม่มีบ้านเย็นๆให้อยู่กันนะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะใช้หลังคาเป็น Smart Seam Roof Cool System นะคะสไตล์ยุโรปเหล็กหนาพิเศษรับประกันถึง สามสิบ ปี Smart Seam Roof Cool System นะคะเป็นระบบหลังคาสำเร็จรูปที่มีฉนวนกันความร้อนในตัวไม่ลามไฟทนความชื้นได้ดีไม่ซับน้ำช่วยลดความร้อนที่สำคัญลดเสียงรบกวนและทำให้บ้านเย็นลดการใช้พลังงานได้ดีเลยค่ะ บ้านหลังนี้เหมาะกับใคร บ้านหลังนี้นะคะเหมาะสำหรับซื้ออยู่อาศัยแบบจริงจังได้เลยนะทุกคน เพราะว่าบ้านหลังนี้นะจะมีโถงตรงกลางนะคะเพื่อที่จะเชื่อมทุกส่วนในบ้านเข้าหากันนะทุกคน เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากเห็นทุกส่วนทุกการเป็นไปของภายในบ้านนะคะ ดังนั้นแล้วบ้านหลังนี้จึงเหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุอยู่อาศัยด้วยกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้สบายใจที่จะดูแลเขาทุกท่านได้อย่างทั่วถึงนะทุกคน แล้วก็เราไม่ต้องขึ้นลงกันคนละชั้นด้วยนะคะไปใครอยากได้บ้านหลังนี้มาครอบครองนะคะ สามารถติดต่อเจเจและทีมงานได้เลยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปดูบ้านสวยที่ไหนนะคะ หรือว่าจะพาไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านยังไงนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ